สวัสดีจ้า สวัสดีรัตติ้พากินพาเที่ยวสวัสดีจ้า รัตตี้บ้ามากินไอ้นี่เลยจ้ะเด้อ ข้าวยำไม่ได้กินโดนละจ้า เดี๋ยวสิอัน กลับ ชลบุรีแล้วเดี๋ยวจ้ะเด้อ ต้องฟาวกิน <laughs> ก็จะใส่กล่องมาสวยงามแบบนี้เลยเด้อจ้ะเด้อ มีเครื่อง เอ่อปลาป่นทุกอย่างค่ะ แล้วก็น้ำบูดู ประดับประดาด้วยดอกอัญชัน รัตตี้ก็สิกินนี่ก็ละจ้ะ เราก็จะมาเททุกอย่างรวมกันนะคะ มีตะไคร้ซอยกะหล่ำม่วงกะหล่ำขาว ถั่วฝักยาว แครอทบักม่วง อันนี้คืออันนั้นบ่ฮู้จะ โอ้บางอันรัตตี้ก็ไม่สามารถรู้นะคะ ผัดหมี่แล้วก็มีข้าวนะจ๊ะ เทรวมกันไปเลยนะจ๊ะ อันสองอย่างนี้ไม่รู้จริงๆอะทุกคนเอานี่โอ้ดอกดาหลาหรือเปล่า หอมๆสงสัยจะเป็นดอกดาหลา แล้วแต่เขาจะใส่เครื่องเคียงนะคะ อันนี้เหมือนใบมะกรูดซอยแต่ใบอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ยกินกับพวกหูเนาะลาตีเนาะไม่เป็นไรค่ะ มันคือผักกินได้ทุกอย่าง ที่เขาใส่มานะจ๊ะ เดี๋ยวนะคะ ลาตีขออนุญาต ใส่ทุกอย่างรวมกันก่อนนะจ๊ะ อันนี้ข้าวพองจ้ะข้าวพอง มื้อนี้ลาตีจะไปซื้อเอ้ยข้าว ข้าวตอกนะจ๊ะ ใส่พริกป่นจ้ะ จะไปซื้อข้าวตอก ไปเลี้ยงน้องปลาที่น้ำตกโตนงาช้างนะจ๊ะเนาะ ระหว่างที่ เราใส่เครื่องปรุงเราก็ขอเบาไปน้ำนะจ๊ะ <laughs> คล้ายๆหอมป่นปลาป่นรวมกัน อันนี้ก็ปลาป่นนะจ๊ะ คือดับค่ะ ดอกอัญชันเราก็จะใส่ไปด้วยกินไปด้วยนะจ๊ะ ตามด้วย น้ำบูดูแสนอร่อยของเรา แล้วก็จะราดไปข้าวแล้วเราก็จะคลุก ข้าว ขออนุญาต ทำขั้นตอนให้ดูนะคะ เพราะว่าจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างเนาะ แล้วเราก็มาขยำ ขยำข้าว ขยำทุกอย่างรวมกันนะคะทุกคนจ้า ขออนุญาตขยำขยำก่อนนะคะ โอ้ยผัก ซ้ำกินผักได้จะเดินเดียว คลุกเคล้าขยำทุกอย่างให้เข้ากัน ก็ค่ะมันก็จะเป็นยำนะคะ <laughs> ก็จะเป็นข้าวยำนะคะทุกคน ขอคนให้มันแบบว่าเข้ากันดีๆนะจ๊ะ ร้านนี้ก็แซ่บเลยจ้ะเด้อ เนินขุมทอง อยู่เส้นสนามบินนะจ๊ะ ไผไผมาหาดใหญ่ก็ลองไปเลยจะเดินลองไปกินเบิ่ง เขาก็จะเป็นร้านแบบว่าร้านนั่งชิลกับกาแฟกาแฟ แต่ตอนเช้านี่คือเขาขายกับข้าวเยอะมาก ไผมาหาดใหญ่ แต่แต่ส่วนมากรัตตี้อยากจะ แล้วแต่คนอยากกินนะเนาะข้าวยงข้าวยำ ก็มีหลายร้านหลายๆร้านให้เลือกเนาะ แต่ว่ารัตตี้อยู่ใกล้ตรงนี้ไงรัตตี้ก็เลยได้ไปไปซื้อร้านนี้นะจ๊ะ แล้วที่นี่ มาหาดใหญ่ก็ต้องไปกินติ่มซำนะจ๊ะเนาะ กินกันเลยจ้ะทุกคนจ้ะขอ อ่าดอกดาหลาจ้ะใช่ไหม น่าจะใช่ หอมหอมดอกดา ดอกดาหลา หอมหอมฝาดฝาดหน่อยหนึ่ง อืม จับคือเก่า แต่ทีนี้ ความเผ็ดของพริกป่นเราตีใส่ไป มากินข้าวนำกันนะจ๊ะ อืม กินไปฟินไปค่ะ กินเสร็จแล้วตี้ก็จะไปไลฟ์สดที่น้ำตกนะคะ ของหวาน น่ารักมากครับ ตะโก้ เพิ่นเอาใบตองแห้งใส่แม่จ้ะหอม หอมใบตองแห้ง ขอกินหนึ่งอัน ขออนุญาต เอาช้อนเก่านี่ค่ะ น่ารัก กินเลย มีความสุข <laughs> มีความสุขในการกินค่ะทุกคน ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้รัตตี้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งติ๊งให้รัตตี้นำด้วยจะเด้อไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย